ที่พี่รัฐได้ปลูกไว้นะคะ มีสะระแหน่ที่ปลูกด้วยยอดนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ที่เราปลูกด้วย ที่ซื้อมากินนะคะ เราก็จะมาตัดอย่างเงี้ยค่ะ มาตัด ทำวิธีปลูก สะระแหน่ด้วยยอดแล้วก็ต้นหอมใส่ด้วยกันนะคะ ก็จะตัดแล้วเอาไปปลูกเลยค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ก็จะปลูกกับหอมนะคะ เอาปลูกเลยค่ะ พี่รัฐได้หอมมาจากร้านแล้วนะคะ เราก็จะตัดใบไปกินนะคะ แล้วเราก็มาปลูกกันค่ะ ค่ะ ตัดใบออกนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกกัน ก็คือไม่ต้องใช้เมล็ดนะคะ มันก็จะช้าไปหน่อย ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่ก้นหน่อยนึง แล้วก็ นะคะ ใส่ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ ที่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินถุงนะคะ ดินถุง แล้วก็ เราก็ใช้ นะคะ อันนี้ก็ วิตามินนะคะที่ โตไวแล้ว ปุ๋ยกระดูกปลานะคะ ก็ใส่ข้างล่างเข้าไปค่ะ ประมาณช้อนหนึ่งค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ช้อนหนึ่งนะคะ ปุ๋ยกระดูกปลา ก็ใส่ที่ก้นเข้าไป ใส่ดินใหม่เลยนะคะ เราก็จะทำการปักชำ สะระแหน่ด้วยยอดนะคะ แล้วก็ หอมค่ะ ใส่น้ำนะคะ รดน้ำลงไป นี่ค่ะ ให้ความชุ่มชื่น แล้วเราก็ทำการปลูกได้เลยค่ะ ก็จะปลูกเหมือนต้นนี้นะคะ เหมือนกระถางนี้ ก็คือใส่ต้นหอมตรงกลางนะคะ แล้วก็จะปลูกเลยค่ะ ต้นหอมตรงกลางแล้วก็ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ ก็คือปลูกแล้วก็ไว้ข้างนอกได้เลยค่ะ อันนี้ปลูกตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะคะ อันนี้ได้กินแล้วก็ หลายกระถางนะคะ ต้นใหญ่มาก ต้นหอมนะคะ แล้ว ก็ปลูกง่ายๆเนี่ยค่ะ เราจะมาปลูกสะระแหน่ด้วยยอดกันนะคะ พี่รัฐก็เก็บมาได้แล้ว แล้วก็เอาใบออกนะคะ ที่จริงสั้นกว่านี้ได้นะคะ 2-3 ข้อค่ะ ค่ะได้มาเป็นกำเลยนะคะ มาปักชำยอดสะระแหน่กันค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ แล้วก็งามไวได้กินไวค่ะ โตไวสะระแหน่เป็นพืชที่ปลูกง่ายโตไวนะคะ เด็ดยอด 2-3 ข้อก็ได้ค่ะ พี่รัฐก็อยู่แบบพอเพียงนะคะ แม่บ้านอังกฤษค่ะ วันนี้แดดจ้านิดนึงค่ะ แดดจ้าเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ก็พี่รัฐก็จะปักลงเลยค่ะ เลือกวันที่ฝนตกนะคะ หรือว่าอากาศร่มรื่น แล้วก็เอาไปไว้ในร่มก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะเหี่ยวนะคะ มันจะเหี่ยว แต่ถ้าฝนตกก็เอาไว้ข้างนอกได้เลยค่ะ นี่นะคะ ฝนตกก็เก็บไว้ข้างนอกได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปลูกเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือปักชำยอดสะระแหน่ค่ะ ต่อมาเราก็ต้องรดน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ค่ะเราก็เก็บไว้ประมาณ1 อาทิตย์นะคะ พอใบขึ้นต้นหอมขึ้นมาเราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็คือปุ๋ยค่ะ อันนี้ก็คือโกลมอนะคะ ก็คือทำให้โตเร็ว ปุ๋ยต่างๆ แล้วก็ปุ๋ยกระดูกปลานะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ